ไอ้ ปาดมันนั่นหมดแล้วเนี่ย มั่นใจเลยว่าครับได้ครับเป็น
โอ้ยล่ะเอ้ย ของทุกอย่างในโลกใบนี้ที่ใส่น้ำมันได้ขับมาเบิดแล้ว
อืม
เรือก็เคยขับ
เหรอ
เออ เครื่องบินได้ก็เคยขับ
ปะฮะ
เหลืออยู่อย่างเดียวที่ที่ของที่ใส่น้ำมันที่ไอ้บ่เคยขับ เหลืออยู่อย่างเดียวแค่นั้น
นี่ยัง
ตะเกียง
โอ้ย ผู้ใดพาไปครับตะเกียงพี่บ้า
ตัวมืออะไรกันอ่ะ
เดี๋ยว อ้นบ่แม่นติผู้ขับอ่ะ
นี่คนกลับตัวจริงอยู่นี่ค่ะ
แมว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 เย้
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ เอ้า โอ้ย
ลมพัดตึกเออตึกเออตึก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  กับผู้กระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไผเอ่ยว่าบ่เคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละภาวะผวัง
น้ำมูกย้อยเป็นห้อยย้อยยำยางไหลเป็นทางย่อยย่อยน้ำลายย่อย <laughs> ขี้มูกย่อยแล้ว <laughs> เป็นวัดแล้วอีลาอุ้ยแหละแต่ขี้เดียดหมดเฮ้ยขี้มูกเน่เน่ สาวขี้มูกขึ้น รถเจอแจ็คหรือยัง
ยังหาไม่เจอเลยค่ะ
เหรอรถและรถรู้ไหมว่าแจ็คกับแม็กใครน่าสงสารกว่ากัน
แจ็ค
ทำไมเหรอ
แจ็คดอสัน
โอ้ แม็กแม็กพี่ว่าแม็กดอนนัลน่าสงสารกว่านะ
ทำไมอ่ะ
ก็แม็กดอนนัลไง
เน่า
ทะลึ่งแล้ว
เย้
ท่านผู้ชมครับ นี่คือผลงานของผมล้วนๆนะฮะ
อ่า
ท่านก็เห็นแล้วว่าคนอย่างผมหาปูหาปลาเก่งขนาดไหนท่านจะไม่มีวันได้อดอยากปากแห้งแน่นอน กรุณาเลือกเบอร์หนึ่งสเตฟานบ้านนายินตามทั่วโลก วันนี้ ผมจะโชว์ฝีมือการทำปูให้ทานนะครับว่า จะดูซิ ว่าปูนอร์เวย์จะอร่อยเหมือนบ้านเราหรือเปล่า
ยังมีอีกพี่พี่นี้
โอ้เยอะมาก
เฮ้ย
ทำไม ทำไมเหมือนเธอจังเลยอ่ะ
ว้าย เดียดดากเนี่ย
เอาใส่เลยเบอร์เอ้ย
เอาเลย
ต้มเลยเป็นปะครับ
เออเดี๋ยวลงต้มเลย
ปาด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 ปูยังมาหลายแท้ ต้มพ่อพ่อให้มันเปื่อยปะ
ต้มสามสิบนาที
สามสิบนาที
สามสิบนาที
มันโอ้ยฮอตสามสิบนาทีเหรอมันบ่เอ้ย
พอแล้วเปิดได้เอา โอ้ย เอาเขามีแนวให้ชีพอยู่นี่นะ
เอ้ยก็มาบอกผมเอ้ยก็ถืออยู่ซื่อๆเนาะ
ลืมลืม
เออ
อยากลองมาเมื่อนะ เอาขึ้นมัน
มา
สุกแล้วสุกแล้วบาด นักเติบ แล้วแล้วได้ชุดหนึ่งแล้ว
อืม
จ้าเดี๋ยวไปขายดีกว่า
พวกเราจะจรลีแล้วนะครับ
ไม่รู้มีถุงดำอีกหรือเปล่า
คือ ธรรมเนียมของคนที่นี่นะครับ เวลาไปพักที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยเขาจะเก็บห้อง แล้วก็เคลียร์สถานที่ให้ให้เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่มีการเข้ามาพักเกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นมารยาทที่ดีงามนะครับสมควรเอาเยี่ยงอย่างเป็นอย่างยิ่ง ไหนดูสิแม่บ้านของเราเนี่ย ทำไมเธอเอาอะไรมาขอมหัวเนี่ย
ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวไม่สบาย
โอ้ยสาวแย้จริยาแข็งแรงจะตาย
เดี๋ยวเสียไฟก่อน
บ๊ายบาย
ตายตายยากจากไหนนั่นน่ะ ปฏิวัติสีแม่ เออ
เป๋าสีหน่อยหนูอยู่ใส่วะ
อีบางทีพี่น้องขนาดอันขนาดท่าเรือก็ยังแบบอุดมสมบูรณ์ครับปานนี้ขวด
ออกออกออกได้ไหม
โอ้แบ่งสมบัติกันใหญ่เลยนะ
เสียดาย
อืม
เราได้น้อยเราไม่ยอม
โอเคมาบ้าน
ไม่เอาเรากดสองคนเลย
กอดนิดนึงนะ
แล้วก็ไป
คุยกันคุยกันนะเขารีบมากเลยนะกลัวเขาไม่ทัน
รอรอรอ